นี่มันโคตรนี่มันสัตว์ประหลาดหรือเปล่าวะเนี่ย มันเหมือนกับ
อย่างกับตีนที่เล็กอะ
ที่เล็กหรือเปล่านะ
เสียงสวรรค์ยามแรงครับท่านผู้ชม
นี่คือดีเป็ดครับพี่น้องเริ่มเทิมเลยเห็นไหมนะระวังน้องนั่นเทงเบาๆนะจวด โอ้นี่เลยครับวันนี้เต็มที่เลยวันนี้
โอ้โห เขียวย่อง
ดู นี่ครับ ลูกเป็ดหรือว่าอ่ำเป็ด
กินจังซี่ได้บ่
กินได้
ขึ้นแล้ววะเนี่ยพี่น้อง
ตายขึ้นแล้วบ่
หนึ่งสองสาม
ผมสิตายขึ้นแล้ว <laughs> เอาครับหนึ่งสอง
เคี้ยวก่อนใจเย็นๆ โอ้โห เอาสวัสดีครับลุงพูนสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้
โอ้โห
มีของดีมาให้ลุงพูนกินมีของดีมาให้ลุงพูน
ลุงเด่นเอาอะไรมาเนี่ยครับ โอ้
นี่
โหอะไรเนี่ย ถ่านเหรอครับเอาถ่านมาทำไมนะครับ
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เวลามีแขกไปเชียงใหม่เห็นลุงพูนทำแต่
ทำลู่นะครับ
ทำลู่หมู
<laughs>
ทำลู่หมูให้แขกให้
ครับ
คนอื่นเขากินวันนี้โรงเรียนมี
มีอะไรครับ
ลู่เป็ด
หืม
ฮะ
ลูกเป็ด
ลู่เป็ด
ขอโทษ จะกินได้เหรอ
หรือว่าอ่ำเป็ดนั่นเอง
อ๋ออ่ำเป็ดอีสานยังครับยัง
นะลุงพูนเคยกินหรือยัง นี่มันเป็นเมนูทางอีสานเนาะนะครับ
ผมจะกล้ากินไหมครับลุงเด่น
ลุงรู้วันนี้เป็ดตัว4 กิโลลุงพูนมาดูใกล้ๆดูใกล้ๆก่อนดูดิใกล้ๆกล้องมาดูใกล้ๆหน่อยนี่เห็นไหมชัดๆเลย โอ้โหนี่มันโคตรนี่มันสัตว์ประหลาดหรือเปล่าวะเนี่ย มันเหมือนกับ
อย่างกับตีนที่เล็กอะ
ที่เล็กหรือเปล่า นี่โอ้เหนียวด้วย
<laughs> โอ้
4 กิโล
ปัดโทษ
เป็นนะต้องเป็นด้วยนะ ตัวนี้หนักอุ้ยหนัก4 กิโลตัวใหญ่มาก
โอ้ ถ้าเขาทำลูกต้องเอาเป็ดเป็นๆเหรอครับลุงเด่น
ต้องเอาเป็นเพราะต้องเอาเลือดมันไง
อ๋อครับ
เดี๋ยวลุงพลจะได้ชิมยังไม่เคยกินนะ
ยังครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะกล้ากินหรือเปล่า
คนเหนือ กินอ่ำเป็ดครั้งแรกเนี่ยรู้ไหมลุงเด่นหมดไปเท่าไหร่
หมดไปเท่าไหร่ครับ
2 หลังเอ้ยไม่ใช่
<laughs>
มันกินยากนะไม่ใช่ อยู่ดีใครจะให้เราไปกินแค่กินลูกหมูเรากินได้แต่กินลูกเป็ด
สองบาท ครับ
พอหมดไป2 ขวดอะ
คือทางเหนือนี่เขาจะไม่กินเลือดนะไม่กินเลือดเป็ด
เป็ดนะ ครับ
ถ้าเลือดก็ต้องเป็นก้อนเนาะ
มันจะคือลาบนี่ลาบสุกแต่เลือดเนี่ยจะไปคั้นตะไคร้แล้วก็เอามาใส่ทีหลังไม่มีคาว แต่ว่าเป็นตามประเพณีคนเหนือมาเที่ยวหากันเนี่ยเขาจะไม่นิยมเอาเป็
ครับ
ดมาต้อนรับกันเพราะว่ามันเป็นความเชื่อของทางคนทางเหนือเนาะ
ครับ
งั้นก็จ่ายตังมา1 บาท
1 บาทนะครับ
เนาะจ่ายมา1 บาทจ่ายมาเลย
จ่ายเลยนะครับ
จ่าย1 บาทถึงจะได้กิน
โอ
นี่
้
เป็นความเชื่อ
เมนูนี่ทำไมแพงจัง
เหรียญ10ก็ได้5 บาทดีถูกต้องนี่เป็นความเชื่อคือ
5 บาทครับ ต้องซื้อกินนะครับ
ต้องซื้อกินไม่ได้เอามาสู่เอามาซื้อกิน
เราเอาธรรมเนียมอีสานดีกว่าไหมครับ
แต่ธรรมเนียมอีสานนี่บ้านเรานี่ใครกินเป็ดเขาไม่เรียกกันนะ
ครับ
ถ้าทางอีสานเนี่ยถ้ากินเป็ดแล้วไม่เรียกกันเนี่ย
โกรธแล้วครับ
โกรธเลยแหละโอ้โหของแซ่บคือมาแบ่งคือมาเอื้อนแน่เอื้อนจักหน่อยแน่ลาเป็ดนั่นก็เลยเนี่ยื
อ ม
นี่แหละโอ้โหดูนี่เดี๋ยว รอนาเล่มาผมตั้งน้ำไม่รอแล้ว เดี๋ยว
คือต้องให้นาเล่มาทำให้ใช่ไหมครับ
ต้องนาเล่เราช่วยกันนาเล่ต้องเป็นลูกมือให้นาเล่อะ
อ๋อ ครับ
วันนี้ลุงพูนจะเป็นลูกมือนาเล่
ครับได้ครับ
เราจะได้เห็นสูตรเต็มๆในการทำอ่ำเป็ด
อืม
นะคนเหนือกินข้าวแรกนี่เดี๋ยวมีกาแฟไฟ
กาแฟไฟอีกแล้ว
ต้องให้ลุงพูนกินกาแฟไฟ
เออ
ถ้าอย่างนั้น คิดว่าจะกินได้เหรอ เดี๋ยวต้องรอดูด้วยกัน
ผมว่าต้องได้กินละ <laughs> ผมว่า
ตัวใหญ่มากเลยเดี๋ยวรอนาเล่มาแป๊บนึงนะ
โอ้ ครับครับ
เดี๋ยวเก็บแป๊บนึงครับพี่น้องลุงพูนเนอร์เชฟใหญ่เรามาแล้วนะคุณนาเล่
อ๋อ
อ๋อนาเล่สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ป่าโท ครับ
สวัสดีลุงพูดอีกรอบ
นี่
ต่อ
มาทั้งข้าวมาทางนี้ละวันนี้
อิ่มนะ
ครับ
สามคนนี่
สามคนแล้วครับ
เอาประมาณ
<laughs>
แค่
อ๋อทอก
2 โล
อันนี้มันไม่ใช่กล่องข้าวน้อยค่าแม่แล้วนะครับเนี่ย
3 โล <laughs>
วันนี้ลุง
เอาให้อิ่มเอาให้อิ่ม
พูนจะได้กิน ลูกเป็ดหรืออ่ำเป็ดครั้งแรก
อ๋อครั้งแรกเหรอ
คนเหนือเขาไม่กินนะครับเลือดเป็ดเนี่ยนั่นแหละ
กินอยู่ไม่ใช่ว่าไม่กินกินแต่ว่าเขาไม่ค่อยนิยมเขาไม่ได้นิยมแบบ
อ๋อ แต่ใส่เลือดไงลุงเด่น
กินกันเยอะเท่าไหร่
ครับ
ระวังลุงพูนจะติดใจแล้วกัน
อ๋อ
ระวังกลับไปเชียงใหม่ยายคำลาบเป็ดไหมลาบเป็ด
ลาบเป็ด
อ่าเดี๋ยวต้องพิสูจน์ก่อน
<laughs> ลองพิสูจน์
ครับ
ต้องยกให้เป็นคิวซี่มานี่ตรวจสอบ
อ๋อ QC เลยนะครับ
วันนี้ลุง
ตรวจสอบรสชาติ
บอกลุงพูนแล้วนะเลยกาแฟไฟเยอะๆเน้นที่กาแฟไฟวันนี้ถ้า
นะครับ ถึงจะกินได้
อ๋อ
ไม่ใส่กาแฟไฟนี่กินไม่ได้นะลุงพูน
<laughs> ต้องทำใจก่อนนะในโรงเรียน
ต้องทำใจครับผมเพราะว่าผมไม่เคยครั้งแรก
ครั้งแรก เมื่อกี้ปิดคลิปลุงพูนบอกผมจะกินได้ไหมลุงเด่นได้ไม่ได้เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูนะเลยมาเองวันนี้
เลือดเป็ดเลยนะลุงเด่น
โรงเรียนการันตี
อ๋อ
เพราะโรงเรียนกินได้ทุกคนต้องคงจะ
ใช่ใช่ใช่
ต้องคงจะกินได้เนาะ
ครับวันนี้นอกจากลุงพูนจะได้กินอย่างเดียวลุงพูนก็จะได้ทำด้วยนะ
ครับ จะได้สูตรกลับไปด้วยครับผม
ต้องร่วมด้วยช่วยกัน
ลุงพูนไปอยู่ใกล้นาเล่เนี่ยลุงพูนเป็นลูกนาเล่เลยนะ <laughs> ตัวเล็กนะ
เป็นลูกหรือเป็นหลานด้วยซ้ำ
เป็นเลิกกันหลาน เมื่อวานเมื่อเช้าให้ลุงพูนไปซื้อเนื้อที่กาดบ้านเรา นั่งแมมถามอ๋อเมื่อกี้ก็มีเด็กคนหนึ่ง
มีเด็ก
มาถามเนื้อแต่ว่าเขาขายไปแล้วอ่ะเขาว่าลุงพูนเป็นเด็กอายุเท่าไหร่เนี่ยลุงพูนเนี่ย
อายุ15ครับ
15 ปาก
36แล้วครับผม
หมดวันนี้
ผมอย่างไรครับนั่น
ขอนะครับพี่น้องวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ลุงพูนจะได้มาช่วยนาเล่ทำเป็ดนะครับ ก็อยู่ไกลๆเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ <laughs> ลุงพูนกินกาแฟไฟไปนะครับเมื่อกี้นี้ เป็นไงกาแฟไฟเป็นยังไงลุงพูน
โอ้ยผมทำใจไม่ได้ครับลุงเด่น
โอ้จะได้กินของอร่อยใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
เอาละครับพี่น้องเมนูเด็ดของเรากำลังจะเริ่มนะครับลุงพูนกับนาเล่ก็ช่วยกันทำเป็ดครับเดี๋ยววันนี้ลุงพูนจะได้กินอ่ำเป็ดครั้งแรกยังไงรอติดตามนะครับ
กาแฟไฟทำงานแล้วครับ
ลุงเด่นจะให้ผมกินได้แค่เนี่ย
มันต้องมาใกล้นี่คือสูตรการทำคล้ายๆกับเลือดแปลงนะคล้ายๆกับเลือดแปลงที่สปป.ลาวแต่ว่านี่เป็นอ่ำนะได้เยอะเลยนะลุงพูนเนาะ
ครับ ได้เยอะอยู่ครับประมาณถ้วยหนึ่งครับ
เดี๋ยวมันก็จะเซ็ตตัวนะมันก็จะแข็งตัวเดี๋ยวนาเล่ก็จะเอาตะไคร้อะไรมา
ไม่เคยกินครับ
ขยับ
วันนี้จะได้กินวันนี้เลยครับ
กาแฟไฟทำงานแน่นอนครับ
อยู่คือการกินเลือดเป็ด
มันจุ่มไอ้น้ำยังบดถั่วเถอะ
ตัวใหญ่ด้วยพี่น้องตัว4 กิโลครับนะ จังซี่มันต้องถอนนะครับนะ
ถอน
จังซี่มันต้องถอนครับพี่น้องนี่ครับจังซี่มันต้องถอนครับถอนขนเป็ดกันไปเรื่อยๆครับ
ดูฟ้าโทนี้ครับเป็น พญาเป็ดนะเป็นจ่าฝูงเลยนะเลยเนาะ
สี่เลย เอ
ตัวใหญ่มาก นี่นั่น
าพอเรามาเลยวันนี้โรงเรียน
ครับ นี่
ต้องจัดให้ลุงพูนเต็มๆเลย
ครับ โอ้ตัวใหญ่มาก นานนะอันนี้คือเป็นจ่าฝูงจริงครับตัวใหญ่สุดในเล้าอ่ะ เป็นเป็ด
นั่นเลย
เทพเป็ดแบบเลี้ยงแบบบ้านๆนะครับตัวนี้ก็ ถ้าลาบเป็ดต้องใช่เป็ดแก่ๆนั่นเลยเนาะ
ถ้าลาบโรงเรียน
ครับ
เหมือนลาบไก่ละต้องเอาไก่แก่
ครับ
ถ้าลาบไปบ้านๆนะถ้าลาบแบบโบราณโบราณ
แล้ววันนี้นั่นเลยจะลาบสูตรโบราณเหรอครับ
เอาสูตรไอ้ดั้งเดิม
อ๋อ original
ใช่สูตรไอ้ที่ไอ้ ปู่ย่าตายายเคยทำมา
โอ้นี่ครับ สุดยอดเลยวันนี้ลุงพลจะได้กินของดีวันนี้ลุงพลดู
อ่ำนี้ไม่มีอะไรสุกหรือเปล่าครับลุงเด่น
ซุกอ่ะลาบซุกหมดละ
สุกอยู่นะ อ๋อ
แค่เอาเลือดไปใส่เฉย
อ๋อครับ
เดี๋ยวต้องรอดูครับ เดี๋ยวก็จะทาดีเด้อหัวทาดีปีกทาดี
อ๋อ เป็น
โอ้จริงๆนะครับ
ปกติทำเนียมมันต้องเอานักสั้น
ครับ
โรงเรียน คนอีสานเนี่ยถ้าว่า ถ้าเป็นช่วงไอ้ล่องแขกกันเหมือนกับว่าล่องแขกล่องหยังกันนะที่ว่าเอื้อนกันมา
ครับ
ไอ้ตีเข่าเกี้ยวเข่ามาก้อนเนี่ยไอ้หรือว่าโม่ข้าวสีข้าวอะไรเนี่ย
ครับครับ ครับ
ต้องเอาเป็ดมาลาบยังสู้กันกินแล้วก็
ครับครับ
ต้อง
เอาหัวเอาปีกเอาตีนมัน
หัวท่าปีกเอา ก้นเอาตีน
แต่ทำไมต้องเอาดีเป็ดทาเพื่ออย่างนั้นเลย
รสชาติมัน
แต่ถ้าทาเกลืออย่างเดียวมันเค็มปลาแรมไปเนาะเอาละครับก็ อาบน้ำให้เป็ดต่อ
อาบน้ำให้เขาหน่อย
อาบน้ำให้อาบน้ำให้น้อง
นาเรก็จะใช้ใบตะไคร้ครับขัดให้มันตัวมันเหลืองอลามชามทำไมดูในกล้องอะไรมันตัวเล็กจังเลย
ฮะ
โอ้นี่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่ครับ ไม่เล็กนะดูจากตัวนั้นเลย <laughs> กับเป็ด
ดูลุงพูนจับสองมือครับ
อ่ะ หมดไป
เดี๋ยวก็จะให้นาเล่แล่เอาแต่เนื้อครับแล้วก็เอากระดูกไปต้มทำน้ำซุปน้ำซุปจะหอมมากถ้าเป็นเป็ดใหม่ๆอย่างนี้นะครับ ความเปรี้ยวจากมะขามนาเล่เอาเตรียมมะขามมาละ แล้วเราก็จะย่างหัวย่างนี้เดี๋ยวจะเอาดีทา เดี๋ยวให้ลุงพูนได้ชิมเป็น ว่าเป็นยังไง
อันนี้เขาบอกว่าอร่อยใช่ไหมครับลุงเด่น
โอ้ยจะเพลินเคี้ยวน้ำกึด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 
อันเนี้ยนะครับ
ใช่แต่เป็ดตัวนี้อาจจะต้องต้มนานนิดนึงนะครับคงจะได้กินจนมืดเพราะว่ามัน อาวุโสโอเคครับตัวนี้
โอ้โห
เอ๊ะเริ่มหน่อย เพราะว่าต้อ
นี่ลุงพูนก็ลืมแค่
งเมนูกองหน้าก่อน
เราจะเอาหัวมันซับหัวมันปัดโถ
นี่ เอานั่นนะ
นี่
ลุงเด่นบอก
<coughs> เอาปีกเอาเท้ามัน
ใช่จัดเลย
ทาดี
ปีกก็ต้องปลายปีกนะ
อ๋อ
ปีกนะไม่ได้
ครับ <coughs> ปิ้งครับ
ส่วน
ลุงเด่นบอกว่าอันนี้อร่อยผมทำความสะอาดตรงนี้เลย
เดี๋ยวได้ชิมเดี๋ยวได้ชิม
<laughs>
เดี๋ยวได้ชิมลุงพูน
ครับ
โอ้โห
ลุงพูนไม่ได้กินลาบเป็ด
ไม่เคยกินเป็ดที่เป็นแบบนี้เลยครับ
ก็กินเนาะ
ไม่เคยครับ
เดี๋ยวต้องมาเองมัน
หมอ
ครับ
เดี๋ยวผมเอาไปทำที่เชียงดาวเลยเนาะนี่นะ
ครับ เป็ด
ต้องทำใจ
ปีกเป็ด ปลายมันนะครับ
นาเลตัดแป๊บหนึ่ง นะ
เสียงสวรรค์ยามแรงครับท่านผู้ชม
นี่ เป็ด4 กิโลกินกัน2-3 คนพี่น้อง
สามคน
ครับ
ต้องหานะลุง ลุงพูน
ครับหารกับหารกับหารครับ
คนละโลกว่า
อันนั้นก็ส่งแพ็กไปเชียงใหม่ได้หรือเปล่าถ้าเหลือ
อ๋อครับ
พี่มีบอกโอ้อยากมุดทีวีเข้ามาหาเด้
ทีเนี่ย แซ่บครับพี่หมี
มาเด้อพี่น้อง FC หลายๆคนนะครับพี่น้อง FC ต่างจังหวัดต่างประเทศ
พี่หมี แต่ว่าพี่หมียังไม่เคยลองนะไอ้ตอนนี้
ครับ
ว่า เอาก็เอา
แล้วนาเล่เดี๋ยวนาเล่หมักให้ผมดูหน่อยว่าเขาหมักกันยังไงที่ว่า ปีกเป็ดตัวเป็ดนี่เอามาทาดีนะครับนี่เนี่ยหัวเป็ดพวกนี้นะนี่เราพูนสับเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะ
อ๋อ มันจังสิ
นี่
พวกข้าวออกมาแล้วแยกส่วนหมดแล้ว
นั่นเลยโชว์ดีเป็ดให้ดูหน่อย
ป๊าดดูเอาโลเอาต้นลงเด่น
ไหน นี่คือดีเป็ดครับพี่น้อง
เขียวยงๆอยู่นี่แหละครับ
ครับ
จุเลยลุงเด่น
ฮะ
ระดับลุงเด่นต้องจุครับ
มา
ถ้าเธอ
นี่ทำการแล้วโอ้เดี๋ยว
ถ้าปอง
ลุงบุญ
ครับ
สับเอาเลยนี
ตูด่มันอีก
อ๋อนี่นะครับ
โต๊ด ต้องไปย่างตัวเนี้ย กึกกึก
เนี่ยย่างตูดพาไหมนะเลย
ใช่เลย
จุตูดเลย
พาหน่อยพาหน่อยพาหน่อย
พาครึ่งหน่อย
เอาผ่าครึ่งครับ
นี่ปิ้งมาเหมาะนะลุงพุนเนอะ
ครับ
ระวังมืดระวังมืดระวังมือ
<laughs> คนหลังกล้องอย่ามาลิ้นหวานกันนะ
เขาว่า นี่
เนี่ย
นะ
เมนู
เป็นกระดูกเป็นไม่ใช่เป็นกระดูกเป็นแข้งเป็นหัว
อ๋อมีหัวมีขามีก้นมีปีก
ครับ ครับ
คืออันนี้ต้องไปย่างใช่ไหมครับนั่นเลย
อันนี้คือเป็นออเดอร์
มา
ก่อนจะกินแล้วเป็ดมันต้องใช้เวลานานไงกว่าจะต้มอะไรเงี้ย
อ๋อ
เนี่ย
ครับ
นาเดก็จะเอา
เมนูกองหน้าเขาว่า
นี่พี่น้อง
เดี๋ยว
กองหน้า
อยากจะเห็นดีเป็ดเป็ดโคตรดีโคตรใหญ่เลย
อ๋อ
ขมแซ่บขมโน
ต้องที่โง่โคลุงเด่น
โอ้เนี่ยภาษาอีสานลุงพูน
<laughs>
ใกล้เคียง
ขออภัยพี่น้องอีสานด้วยนะครับ
ใกล้เคียงละ ใกล้เคียงละเริ่มละใกล้ได้ได้ละ
ไม่ใช่ว่าใกล้เคียง
ใกล้เคียงใกล้เคียงอยู่
<laughs> ใส่คือไก่เคี่ยงเนาะ
ขออนุญาตเด้อมันต้องใส่แบบลูกทุ่งมันต้องอย่างนี้ครับ
จะ ครับ
มันต้องจังซี่แหละลูกทุ่ง
ผมอยากเห็นตอนนั้นเลยเอาดีใส่น่ะนั่นเลยแทงดีใส่นะครับ หมักเกลือไม่พอเราต้องเอาดีใส่เข้าไป
นี่
นี่พี่น้องดู
หัวท่าบี
รอบก่อนก็ดีแตกวันนี้
หัวท่าบีนี่เอาหัวมันนี่กัน โอ้คุณเนี่ยบักหูดมันครับบัก
วันนี้เขาเรียกบักฮูดวันนั้นเลย
ย่าง บ่ฮู้นะเลยบ่ฮู้ไอ้ซับไอ้ที่แน่นอนแต่ว่าที่เนี่ย
มันเหมือนเม็ดข้าวโพดเลยนะครับเหลืองมากเลย
แซ่บ นั่น
นี่คือดีเป็ดครับพี่น้องเริ่มเทิมเลยเห็นไหมนะระวังร้อนนั่นแทงเบาๆนะจวด อู้นี่เลยครับวันนี้เต็มที่เลยวันนี้
โอ้โหเขียวย่องเขียวย่องนี่มันจังซี่ครับมันจะได้ อำลำหวานว่ะโอ้โถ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 โอ้ใหญ่แท้
หัวเป็ดทาดีพี่น้องเลยดู
ป๊าดคือคักคือแม่แท้
ใกล้ได้ละได้ละ
<laughs> ได้หรือยังครับ
ใกล้ละใกล้ละ วันนี้พี่น้องดู
เอารีดเข้าไป้
โอ ครับ
ผักป้าตัว
ไม่ ใช่ว่าทำกันเล่นอย่างเงี้ยมันอร่อยจริงนะยิ่งไม่เคยได้เจอขมอย่างนี้เลยเนี่ยนี่ครับเนี่ยดู
ฮะ
นี่มาแล้วเด้อพี่น้องนี่ ขั้นตอนสำคัญนะครับ หัวเป็ดทาดีเป็ด ตีนเป็ดลุงพูดว่ามันเป็ดมันรสชาติจะออกยังไงตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยกินแบบ
แต่ผมเสียบผมโนอ่ะมัน
นี่ โอ้กล้อง โอ้ กล้องเจออะไรเข้าไปเนี่ยเจอกาแฟไฟไปหรือเปล่าเนี่ยหมุนติ้วๆเลยลุงพูน นี่ มาละลุงพูนเอ้ย
ครับ
พี่น้องเพิ่งมาดูหน่อยนี่คือ
ปากเป็ด
มันสุกแล้วนะอันกลางๆน่ะอันเนี้ยเอาเลยเลือกเอาเลยมีสองอันเลือกเอาเลย
QC เด้แผนก QC เด้ตรวจสอบอย่างเดียว
อันนั้นน่ะหยิบมาเลย นั่นเลยว่าไฟยังอ่อนเนี่ยพวกที่เขาเผากันนี่ รสชาติลุงพูน เคยกินก็
มันฮ้อนขนาดเลยนะครับ
อ๋อ
ฮะ มันเนอะพี่น้องเอ้ย ผมวะ
อ่ะ
ผม
วินิจฉัยต้องตรวจสอบให้ได้
เหมือน
QC
กินสวนแล้วห้อยเลยครับลุงเด่น
กินยังวะ
เสือร้องไห้
เป็นยังมาเสียงหนุ่มเสียงรอด้วยมันเด็กๆมานี่ลุงพูนนี่
ละอ่อนเนาะเอาละอ่อนโรงเรียนเขาถ้าติดเหลืองหรือเปล่าเนี่ยเอาเด็กมาทำงานเนี่ย
แต่เจ้า ฮะ พอโชว์มาหน้าเด็ก เสียง
โดนกาแฟไฟนั่นเละไปครับ
เอาเด็กมาทำงานเนี่ยได้หรือเปล่าโรงเรียนเนี่ย
นี่เขากินกันอย่างนี้จริงๆนะมันจะอร่อยนี่
อืม
นี่ครับนี่คือหัวเป็ดทาดีเดี๋ยวกล้องยังไม่โฟกัสแป๊บนึงนะนี่หัวเป็ดทาดี อุ้ยกาแฟไฟลุงพูน
แต่ว่า
จัดไป
แต่นาเล่ชด
นั่นเลยมาจังที
โอ้
ของ
ได้
กินตูดวะ
นั่นเลยเหรอ
ก้นมัน
นี่แหละนั่นเลยมาจังที
วะ
น้ำเปล่าครับ
ลิ้นน่ะนาเล่นกับมากอยู่ดอกแต่มัน
ครับ
มันอาหารไอ้ภัตตาคารมันเนาะ
ครับ
แต่วันนี้ก็ นาเล่ก็กินมาหลายแล้ว ให้ คนท่านได้กินคือโรงเรียนนั่นล่ะพูดถึงว่านะแต่ว่ากินนะ
ครับ โอ้ก็กินไว้คือกัน
กับวันนี้ก็
เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้สึกจะมีของฝากมาจากเพจนะเพจกูหมักมึงทอดส่งของมาให้อีก
อ๋อเตรียมแซ่บเตรียมนัวแล้ว
เอามาให้ปีใหม่ให้เรากินกันนั่นเองแหละ
ครับเตรียมแซ่บเตรียมนัวแล้ว
จ้ะอันนั้นเลย
แต่นั่นเลยแซ่บกับนัวตัวนี้ครับ จริงๆคือก้นเป็ด
ก้นเป็ด
กะง่อนก้น
ครับ
เขาว่ากะง่อนก้นคนอีสาน
ครับ
ใช่ไหม
กินน้ำเย็นๆหน่อยก็ได้ นี่แหละกะง่อนพี่น้อง
เป็นจะแสบแท้นั่นเลย
แซ่บ
เหมือนนะ
มันหอมๆมัน
เป็ดเผามันก็ได้ดึงนั่นนะ
กว่าแล้วเลยบอกกินตูดเป็ดมันจะอร่อยกว่าไอ้กิน
แล้วก็แซ่บอ่ะได้ใช่ไหม เฮ้ย
โอ้หนังเป็ด
หนังกับเครื่องในครับ
นี่ครับ
ทั้งตับทั้งไตอยู่นี่เลย
สูตรนี้คือตั้งแต่บรรพบุรุษที่ว่าคน
วันนี้ต้องจัดให้ลุงพูน
เข้มๆในนั้นเลยนะ
เต็มมื้อนี้
อย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่
อ๋อยังเหรอครับ
ยังไม่ได้ปรุงเลย ลุงพูนก็รู้สึกคึกเหลือเกินนะตั้งแต่กินกาแฟไฟเนี่ย
เดี๋ยวนะ เอา
ลุงพูนมาเที่ยวหานาเล่นาเล่นี่จัดหนักเลยครับเนี่ยพี่น้อง
อย่าน้อยใจโรงเรียนอย่าน้อยใจ
จัดหนักทุกอย่าง นี่พี่น้องดู
คือใส่คักใส่เน่ใส่เท่
เนี่ยแค่เริ่มต้นนี่
ไม่เป็นไร ได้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 
ได้หรือเปล่า
ได้ได้ได้
แค่เริ่มต้นนี่เมนูเริ่มต้นนั่นนี่
นี่ครับปรุงให้มันหอมใส่ผักไผ่ผักแพรวเข้าไป หอมผักหอมต้นผักชีต้นหอม
หวานบักนาวไปอีกนะโอ
มะนาวน้ำปลา
้ หนึ่งจวดจัด โอเค
ขอโทษพี่น้องดู
คลุกคลิกพอ
อันเด้อลาบเป็ดตัวใหญ่ครับเป็ด4 โลครับพี่น้อง ป้าโถ
อันนี้
นี่ละอ้าว
เอาแขนๆมานี่สูตรโบราณธรรมดาธรรมดา ต่อไปนี่มันจะเปลี่ยนจากลาบเป็ดมันจะเปลี่ยนชื่อของมันครับ
อ๋อ จากลาบเป็ดจะเป็นอมรินทร์ ไม่ใช่
ตั้งหน้านี้เลย
อ่ำเป็ด
เตรียม
เตรียมพริก
เครื่องเคียง
เอาพริกสูโอ้ยนี่
นี่ครับ ผมชอบมากเลยครับนี่นะ เผ็ดไหมเผ็ด
แล้วก็
นั่นเลยเตรียมเลยนั่นเลยนี่คือ
เตรียมตัวนี้
เลือดที่เรา
นี่แหละ หลังจากลาบ
เลือดเป็ด
เอาตัวนี้มาโรยโม่ว่าเป็นยังเนี่ย
ครับ
คือกลายเป็นอำ
นั่นเลยไม่มีคำตอบให้แต่วันนี้
นี่
ลุงพูนลุ้นมากเอาแล้วเอาแล้วลุงพูนเอาหมดแก้วเลย
ใส่มา นี่คือช้อนกลางครับ
นี่ลุงพูนดู นี่ครับ ลูกเป็ดหรือว่าอ่ำเป็ด
กินจังซี่ได้บ่
กินอย่างนั้นเลยนี่
นี่คือช้อนกลางก่อนนะ
นี่ นี่ลุงพูน
นี่ โอ้ได้แล้วขอโทษ
เป็นอาหารอีสานแท้ๆเป็นอาหารแบบต้นตำรับอาหารแบบบ้านๆแล้วนั่นเองก็จะเตรียม พริกลูกโดด
มันลูกโดด
แล้วก็ผักเราต้องผักต้องเยอะๆนะครับคือต้องกินกับผักเยอะๆนี่
ครับอันนี้คือว่านี่ เอาเถิบเข้ามาเถิบเข้ามา
ผักนี่อีกต้องผักเยอะๆนี่
จัดเข้าไป
ทุกคนตักใส่ถ้วยตัวเองเลย
อันนี้คือเริ่มต้นเฮา
ฮะ
ตักเลย
จริงเหรอครับ
สาระแหน่ นี่อ่ะ ตักเลยลุงพูนหรือว่า
ไม่ลุงพ่ออาจจะขยงนะมานั่นเลย
ให้เราเล่โชว์ก่อน
ต้องอย่างนี้
ต้องอย่างนี้
ต้องจังซี่
นี่
ตักไข่เลยหยุมเข้าไปเลย
เป็นตาย่านเด้
นั่นแหละ ไม่ต้องออมลุงพ่นไม่ต้องออม แนวแซ่บแนวนัวนี่เฮาจังได๋มันสิคิดว่าสิแซ่บ
เอาสังเกตที่หน้าลุงพูนไว้ก่อน อ้าวนั่นเลย โอ้ย
เพราะว่าอีหลาตายขึ้น
นั่นอ้าวลุงพูน
คืออะไรครับนั่นเลย
อีลาไต่ขึ้น
ตายแล้วฟื้นเหรอครับ
ตายแล้วฟื้นกินตัวนี้ฟื้นมาเลย
ลุงพูนอ่ะ
คนตายไปแล้วยังฟื้นมา
ตักให้ดีกว่า โอ้ยมัน VIP นะลุงพูน
ปกติผมก็กินลู่
ต้องเป็นแขก VIP นะถึงจะได้กินอาหาร VIP ขนาดนี้ดูดิ
คือปกติผมก็กินลู่อยู่
ขนาดนี้
นะ
นะครับแต่ว่า
ข้างมาเนี่ยนั่นเลยว่าพี่พิฐานแบบนั้น
อันนี้มันคือเลือดเป็ดนะครับนั่นเลย
ครับ ลุงพูนตักลุงพูนตัก
จริงเหรอครับ
จับจริงๆครับ
ตายขึ้นแล้ววะเนี่ยพี่น้อง
ตายขึ้นแล้วบ่
หนึ่งสองสาม
ผมสิตายขึ้นแล้ว
ไม่ต้องดม <laughs> กินเลย เฮ้ยดม
ปกติผมกินลู่นะครับแต่ว่าอันนี้
แพงมากไหม VIP ไม่ได้กินนะกินแล้วเร็วๆ
ผม
โอ้เด็ด เด็ดเด็ดเด็ด
เอาครับหนึ่งสอง
กินเคี้ยวก่อนใจเย็นๆ
กระทบลิ้นก่อน อืม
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 ฮะเป็นยังไงคาวไหม
อืม อืม
ไม่ขาวครับไม่ขาว
หมายความว่า
อืม
เดี๋ยว
อืม
ต้องมีซ้ำ ต้องประเมินผลหลายๆครั้งหลายรอบ
อ๋อครับ
ต้องประมวลผลหลายๆครั้ง เอาอีแท้เด้ QC ต้องให้คำตอบื
อืม อ ม เมื่อกี้ที่ว่าลุงพล
เผื่อวันหน้ามาหาลุงเด่น เดี๋ยวจะ เสียซื้อเด้อเดี๋ยวจะ
ทำกินเหมือนมันจะไม่อร่อยนะลองกินดูดี
ครับ
อืม
ลูกหมู กับลูกเป็ดวันนี้ถือว่าเป็นลูกได้ไหม
มี
นั่น
ถามจริงว่ามีคาวไหม
ไม่ขาวนะครับ
รสชาติเป็นยังไง
คือมันนัวครับลุงเด่น
อ่า
ผมก็ไม่เคยกินนะครับ
อ่า
เลือดเป็ด
บะขาวบางอย่างเนาะกินได้เนาะ
แบบบะขาวครับ
ล้ำก่อน
ล้ำครับ
เออ
เป็นเมนูที่บ่เคยกินครับ
อืม
อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่กิน
ครับ
มา
คือปกติผมก็กินลู่อยู่แล้วแต่ว่า พอบอกว่าเลือดเป็ดเนี่ยมัน
กินได้เหรอ
คือผมบ่เคยกินนะครับ
กินได้หรือเปล่า
ครับ
ตักให้โรงเรียนเดี๋ยวผมก็จะกินให้ดูไม่ใช่ว่าผมไม่ให้ลุงพลกินแล้วผมไม่กินนะ
แต่ก็
เดี๋ยวผมไม่รีบกินเดี๋ยวมันจะหมดก่อนเนี่ยแหละเพราะว่ามันอร่อยมากเดี๋ยวลุงพลติดใจลุงพลจะบอกโอ้ย แซ่บนี่ ก็คือสูตรนเรศนะครับ คือพี่น้อง
โตโต้ก็เจอมาแล้ว
คือเลือดเป็ดมันมีนิดเดียว
โตโต้ก็กินมาแล้วนะลุงพลไทยลุงเด่นหน่อย เดี๋ยวจะว่า <coughs> ให้แต่ลุงพูนกินทำไมตัวเองไม่กินอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวชิมให้ดู อันแต่ว่าผมกับนาเล่เนี่ยกินกันประจำ นะครับ
อันนี้คือ
วันนี้ได้เป็ดตัวใหญ่
อร่อยครับนั่นเลย
ได้เป็ดตัวใหญ่นะครับโอเค
อืม ครับ
เข้มข้น
แต่เนี่ย
วันนี้นาเล่จัดเต็มเลยเข้มข้นคือเผ็ดแล้วก็
เอาแบบว่าเฮา
ครับ
ปกตินี่ ถ้าเป็นคนอีสานนี่ เลือดมันอาจจะน้อยมันอาจจะเจือจางแต่เนี่ยเฮาสดเข้มข้นเลย
ครับ
อีหลาได้ขึ้น
แซ่บ
ตายแล้วฟื้นขึ้นใหม่ได้
อร่อยมาก อร่อย อร่อยจริงนะ
ครับ อร่อยจริงครับลุงเด่น
ขอผักก่อน
ผมยังไม่เคยกินเลยเนี่ยลาบเป็ดนี่นะ
ล้ำขนาดอะไรวะเนี่ย
อ่ำเป็ดอีกอ่ะต้นฮ้อง
อ่ำ
มันเหมือนกับลู่นะลุงเด่นเนาะ
แค่ไม่มีกลิ่นเครื่องเทศ
ครับ
ผักกาดกิน
เราได้โมมาหรือเปล่า
เนี่ยกินโชว์นะครับไม่ใช่ว่าบังคับให้ลุงพูนกินนะ
ครับ
คืออยากลุงพูนก็นักเดินทางแล้วก็ต้อง
ต้องลองใช่ไหมครับ
เข้าเมืองตะหลิวต้องลองชิมดู
ต้องสัมผัส
เขาเมืองตาลิวต้องทิวตาด้าม <laughs> ใช่หรือเปล่าไม่รู้
ใกล้ละใกล้ละ
อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับถ้าภาษาผมเพี้ยนเนาะ
เหมาะเหมาะเหมาะ ก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ไม่กิน อ่ำนะครับ ก็กินลาบเป็ดนะคือลาบสุกแล้วนะครับเนี่ย
สุกแล้ว
เหมาะ เป็ดตัวยิ่งเป็ดตัวใหญ่ น้ำซุปหรือว่าคุณภาพของเนื้อเป็ดยิ่งดีครับเดี๋ยวต้องรอต้มเป็ดนะต้มเป็ดเดี๋ยวเราตักมาแล้วก็ชิมกันครับ
ต้องตุนให้โดนๆแน่นอยเพราะเป็ดอาวุโสซะเหลือเกินวันนี้
ครับ นี่พี่น้องดูโอ้ยนี่ตุนเนื้อมันอร่อยมากครับกินกับข้าวเหนียวกินกับผักเยอะ
ครับ
เขาบอกว่าแห้งใหญ่แห้งแสบมันบอกนั่นเลย
ๆอันนี้ไม่ได้บังคับลุงพูนนะลุงพูนกินเองแล้วครับทีนี้
อันนี้ใส่ใบชะเอมที่ลุงเด่นบอกนะ
ไม่ ได้ตักให้ลุงพลนะลุงพลตักเองนะ
ตักเองแล้วครับ น้ำเด็กก็แต่งจานให้สวยๆเราก็กินข้าวกันครับพี่น้อง
ไม่ เพื่ออรรถรสในการกินเราต้อง
ก็ต้อนรับลุงพูนสู่เวียงเชียงรุ้ง
ครับ
ใช่
ไม่ใช่ทำง่ายๆทำตั้งแต่กี่โมงเนี่ยทำยากอยู่นะ
ทำตั้งแต่3 โมงครับ ครับ
ตอนนี้ประมาณ เกือบ2 ทุ่ม
ครับ
โอเคพอดีแต่ว่ายัง
เดี๋ยวจะมีเบื้องหลังนะครับตามไปดูช่องลุงพูนได้เบื้องหลังการกินอ่ำเป็ดเป็นยังไง
ไม่ตก
ไม่เอาดีกว่ามั้งครับลุงเด่น
ทำไม กลัวมันหมดอ่ะ
ไม่ยังมีอีกเล้าหนึ่งอยู่
มันจะกลายเป็นเผยตัวตนของลุงพูนที่แท้จริง
<laughs> มันต้องแวมไพร์เหรอว้าดู
แซ่บทุกใจเนาะ พี่น้องเนี่ยกระสดกินกันนั่งกินกันไปยาวๆครับนะก็
ไม่ได้ เรียกลุงได้ยังไงนะเขาว่าเนี่ย สมควรเรียกลุงหรือเปล่าเนี่ย
ครับ นี่แหละ
เขาว่าละอ่อนเนาะ
นี่นะยังไม่ได้กินต้มเป็ดเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวเป็นต้มเป็ดก็จะขึ้นมาแล้วเราก็จะกินกันไปยาวๆนะครับก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับที่สวนครัวลุงเด่นนะครับก็ ลุงพูนได้กินอ่ำเป็ดครั้งแรกแล้ว
ครับ
นะก็จะอร่อยถูกใจไม่ถูกใจไม่รู้แต่ว่า ลุงพูนก็กินกาแฟไฟไปเยอะแล้วก็น่าจะโอเค
ดูสีหน้า ดูอากับ เบิ่งอากับกิริยาในการกิน
ครับ อร่อยอยู่แซ่บอยู่
เธอสารวนารีนี่
ครับ
บ่ฮู้นะ มันต้องอี้กา
มันเป็นเมนูสำหรับแขก VIP นะลุงพูนวันเนี้ย
ครับ
แม่
อันนี้คือเหมือนมันเหมือนกับลูกครับแต่ว่า
แค่แบบไม่กินเครื่องเทศ
คืออร่อยกว่าลูกครับ
ฮะจริงเหรอ
ผมบอกได้เลยว่าอร่อยกว่าลูก
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เอาแล้วติดใจแล้ว
เจ้า
นั่นเลย เขาขายเป็ดที่ไหนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราทำอีก
อ่ะ
เอาแล้ว
เดี๋ยวพูดมากเดี๋ยวเปลี่ยนราคาขึ้นตอนนี้ยัง drop อยู่
<laughs> เหรอครับ
<laughs> รัฐบาลบอกกันนะขึ้นแล้วนะ
โอ้
ขึ้นนะฮะ
นะครับ
ครับ ก็ไปละสำหรับ EP นี้ครับเดี๋ยวไปดูเบื้องหลัง ยังไม่จบไปดูเบื้องหลังช่องลุงพูนด้วยแล้วกันนะครับลุงเด่นกับลุงพูนก็อยู่กับน้าเล่เนี่ยก็อยู่กันอีก 2-3 วันหลายวันอยู่ใน
โอ้ยข้าวเหนียวเราฮ้อนๆเรายังไม่มาเปิดเลย
นี่แหละ ข้าวเหนียวต้มเป็ดจะไม่มาเลยเดี๋ยวต้องตามดูด้วยกันนะครับ
ต้มยังไม่ผ่านได้
โอ้เนี่ยเอาต้มเป็ดให้นัก ข้าวเหนียวให้น้าเล่ก่อนนี่พี่น้องเอ้ยดูโธ่ น้าเล่เอามาแบบ เยอะๆเลยล่ะนี่นะ นี่กินกับข้าวเหมาะกินเป็นลาบซุปกับเหมาะลุงพูนนะครับ
กินกับข้าวนึ่งเนี่ยบ่ครับ
ก็ จ้ะ
ข้าวนึ่ง อาจจะบ่ฮ้อนเพราะว่ามันเป็นแมลง มันเป็นแมลงมาได้
ครับ เอาละครับก็กินกันไปยาวๆนะครับลุงเด่นลุงพูนกับน้าเล่ขอตัวไปก่อนนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะพรุ่งนี้เช้าเราจะไปไหนกันต่อยังไงก็รอติดตามครับโอ้ยน้าเล่กิน โอ้เป็นตาแซ่บครับ
คนนี้มันแซ่บเนาะ
นี่ พี่น้องดู นี่
อืม
ไปกินร้านอาหารใครเจอละรสชาตินี้ไม่ค่อยมีนะเพราะมันเป็นเป็ดสด
ไม่มีไม่มีครับ
มันเป็นเป็ดสดไงลุงพูน
ครับ
มันจะหอมยิ่งเป็นเป็ดแก่แล้วได้กินน้ำซุปอีกน้ำซุปจากการต้มเนี่ยเดี๋ยวตักให้
เดี๋ยวน้ำซุป
น้ำซุปอีกโอ้โหแบบกินแบบโก๊กๆครับ ไปแล้วครับคลิปนี้ลุงเด่นขอตัวไปก่อนนะครับก็ เดี๋ยวจะให้ลุงพูน รีวิวลาบเป็ดในสไตล์ของช่องลุงพูนนะมีกาแฟไฟกินกันไป ให้มันสะใจโอ้แมงหุ้มบินเข้าตานะครับลุงเด่นกับลุงพูนกับน้าเล่ขอตัวไปก่อนนะครับสำหรับ EP นี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น
ครับผม
พากินพา
พากินพา
พาเที่ยว
เที่ยว
เที่ยวไปแล้วครับพี่น้องเอาแซ่บๆกัน
ตอนนี้อยู่กับลุงพูน
จ้า
ครับ
Channel
ซอเอ็นซอแอล
สุดยอด ซอย
ไปไหมนะเล่ไปไหมคืนนี้
ตอนนี้ วงเล็บไว้ก่อน
อ่ะ
แถวอาราโกเกะ
ลุงเด่นทำไปไหมครับ
ครับ
ไปไหมเพราะลุงพูนเขาจองไว้สองห้อง
วันนี้นะ ใช่เหรอ
อ่า
ฮะ
ลาบเป็ดอร่อยครับลุงเด่น
ไปนิดนึงก็
แล้วลุงแต่ว่าลุงพุ่นนี่VIP มากเลยเห็น
อุ้ยก็ขอน้องโทรนะงั้นเขาจะทำเรื่องมาเลยลุงนั่นเลย
ปิดปิดปิดข้อปิดข้อปิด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 แล้วคุยกันที่
ไปแล้ว ไปแล้วครับไปน้องไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่
หลัง
น่าถามนะน้องนะในไมค์เนาะไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับไปน้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะไปต่อแล้วครับ
เป็นไรไหม